มือโปรโชว์ปรุง รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ ถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะคะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เป็นผลไม้ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีตั้งแต่เด็กคือแอปเปิลมาทำทั้งเมนูคาวและหวาน chef ประจวบและอาจารย์เมย์จะเอาแอปเปิลมาทำเมนูอะไรนั้น และทั้งสองท่านจะมีเทคนิคและเคล็ดลับเยอะแยะมากขนาดไหน
แบงแบงชิมแอปเปิลนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่ากินมากๆเลยนะครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างกุ้งทอดกับซอสครีมอร่อยๆ
มินิแอปเปิลเค้กของเราสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ เป็นขนมที่อร่อย หอมแอปเปิลและกลิ่นเครื่องเทศ เหมาะกับการเสิร์ฟเป็นของว่าง ถ้าอยากรู้เทคนิคและเคล็ดลับวันนี้ ติดตามชมรายการจนจบนะจ๊ะ
กลับมาอยู่ในรายการมือโปรโชว์ปรุงนะครับวันนี้เท็ดดี้และ chef ประจวบนะครับเราสองคนจะมาแนะนำเทคนิคและก็เคล็ดลับที่จะช่วยยกระดับรสชาติอาหารในแบบฉบับของมือโปรนะครับและวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่ากินมากๆเลยครับ chef ประจวบครับเมนูของเราวันนี้เมนูอะไรครับ
แบงแบงชิมแอปเปิล่
นี ไม่ใช่แบบแบงแบงชิมธรรมดานะมีแอปเปิลด้วยนะครับต้องบอกว่าเมนูนี้นะครับเป็นการผสมผสานนะฮะระหว่างกุ้งกรอบๆนะครับกับซอสครีมแบบสไตล์แบบเผ็ดๆหวานๆนิดนึงนะครับแบงแบงชิมแล้วก็ยังมีแอปเปิลเขียวนะฮะ
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
chef ที่แบบรสชาติเปรี้ยวๆนะฮะหวานนิดๆพูดขนาดนี้
ครับ
chef ลงมือทำเลยดีกว่าครับเทคนิควันนี้ไว้ทีหลังเถอะผมมั่นใจว่าเมนูนี้ทุกคนต้องแบบทำตามกันแน่นอนนะครับแบงแบงชิมแอปเปิลนะครับ
ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแบงแบงชิมหรือว่ากุ้งแบงแบงนะฮะรสชาติจะเป็นยังไงนะจริงๆแล้วก็คือหลักๆจะเป็นกุ้งชุบแป้งทอด
ครับ กุ้งกรอบ อ่า
ถูกไหมครับกรอบๆเลยนะครับแต่ว่ามาคลุกกับซอสซึ่งซอสเนี่ยอาจจะเป็นมายองเนสซึ่งผสมกับที่เขาฮิตกันจะเป็นศรีราชา
ครับ ฮะ ครับ
ซอสพริกศรีราชาแต่วันนี้เนี่ยเราจะ
ครับ
twist ให้เขามีกลิ่นอายของความเป็นไทยยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับเราก็จะเป็นในรสชาติที่เป็นน้ำจิ้มไก่
ใช่ถูกต้อง
ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะเริ่มลงลึกตั้งแต่ตัวรสชาติของกุ้งเลยเราจะ
มา
marinate หรือว่าหมักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมอ่ะวันนี้ chef ประจวบของเราเลือกกุ้งมาแล้วปอกหัวปอกหางเอาออกหมดเลยเหลือเนื้อกุ้งล้วนๆนะครับผมชอบมากเพราะว่าแบบนี้ชุบแป้งทอดแล้วกินได้ทั้งชิ้นอร่อยๆเลยจากนั้น
ครับ เรียบร้อยครับ ครับผม
chef นำกุ้งนะครับใส่ลงไปในอ่างผสมเลยนะฮะ จากนั้นเราปรุงรสนะครับคุณผู้ชมมีเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับแล้วก็พริกไทยป่น นิดหนึ่งนะครับเอาละ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมผมแนะนำขวดนี้เลยครับน้ำจิ้มไก่ตราโรโบนะครับต้องบอกว่าอันนี้เราเอาไปหมักกุ้งได้เลยนะครับแล้วก็มันจะง่ายด้วยเวลาเรามาชุบแป้งทอดเนาะ
ได้ แล้วทอดมันก็จะ
นี่นะครับ
มี รสชาติไอมีกุ้งเนื้อเด้งเด้งเด้งขึ้นด้วย
นี่นะสีเขาก็สวยนะครับ แล้วก็ได้รสชาติด้วยนะครับ
โอเคเราก็
หวานๆเผ็ดๆผมว่าเด็กๆก็ชอบ
ครับเราก็จะพักเอาไว้
พักเอาไว้นะครับ
นะเราจะมาทอด
อ่ะโอเคครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ไปอุ่นน้ำมันรอก่อนเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก็คือเนื้อกุ้งที่เราหมักเตรียมไว้นะครับ
ครับ
พอผ่านไปได้ที่15นาทีปุ๊บนะครับเราก็จะมาทอดได้เลย
ครับ
นะครับและแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมเวลาเราจะทอดอะไรอยากให้เขากรอบอร่อยนะครับนี่ก็จะขออนุญาตแนะนำซองนี้เลยแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับคือจุดเด่นเนี่ยผมชอบมากๆก็คือเวลาเราจะทำแป้งทอดอะไรใช่ไหมเชฟเราไม่ต้องแบบไปผสมแป้งนู่นแป้งนั่นอะไรวุ่นวาย
ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็สูตรเดียว
นะ ซองนี้เขาผสมให้หมดแล้วแล้วก็อยากได้แบบไหนก็ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการหมดเลยว่าเอ้ยถ้าชุบแป้งผสมกับน้ำต้องเป็นอัตราส่วนเท่านี้คือทำทุกครั้งก็กรอบทุกครั้งฮะคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับอ่ะแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับ1ซองแบบนี้เลยนะฮะเอาละจากนั้นนะครับน้ำมันร้อนๆแบบนี้นะครับกุ้งของเราหมักได้ที่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
พร้อมที่จะลงทอดแล้วครับ พร้อมทอดแล้วครับเชฟครับ
ครับเดี๋ยวเราจะเอากุ้งคลุกกับแป้ง
ได้เลยครับ ครับผมเอาแป้งมาชุบกุ้งครับ
อ่าคลุก
กุ้งชุบแป้งครับเชฟนี่ ก็ต้องได้คนละมุก2มุกนะครับนี่สังเกตนะคุณผู้ชมนะพอเรามีน้ำจิ้มไก่เนี่ยไปอยู่ในแบบส่วนผสมที่หมักกุ้งนะฮะ
ครับ
มันคลุกแป้งมันติดเลยถูกไหมครับนี
ได้รสชาติด้วย
่ อ่ะทีนี้เป็นคำถามสำคัญนะครับคุณผู้ชมเวลาผมทอดกุ้งเนี่ยแล้วเอามาคลุกกับพวกน้ำสลัดเนี่ยทำยังไงให้เขากรอบอร่อยครับเชฟขอเทคนิคเด็ดๆหน่อยครับ
เราต้องรู้ว่าผู้จะทานหรือผู้ว่าอารมณ์ตัวเนี่ย
ครับผู้บริโภค
อ่าฮะเราสามารถที่ราดซอสเนี่ยแล้วก็เสิร์ฟได้ทันที แต่เราจะไม่ทำเตรียมไว้แล้วสำหรับเวลาแขกมาก็จะมาหยิบใส่อันนั้นไม่ใช่เลย
ไม่ได้
ครับ
แล้วการทอดล่ะครับเชฟเราต้องมีเทคนิคในการทอดไหมครับให้เขาแบบกรอบทนกรอบนานกรอบอร่อยครับ
อันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าทอดครั้งแรกเนี่ยให้เหมือนกับผิวตึงๆ
ครับ
แล้วก็สุกประมาณสัก 50-60% แล้วเราก็พักเอาไว้อันนั้นก็อยู่ที่ว่าแขกจะทานต่อเมื่อก็ทอดทันทีเลยมันก็จะกรอบด้วยแล้วก็ได้ของสดด้วย
50-60% โอเค
ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนในการทอดนะฮะคือเชฟประจวบแนะนำว่าเราทอดทิ้งไว้เนี่ยให้เขาพอสุกก่อนก็ได้
ได้ครับ
และถ้าเราจะเสิร์ฟเมื่อไหร่หรือแบบว่ามีออเดอร์มาเราค่อยทอดอีกหนึ่งทีเขาก็จะได้กรอบอร่อยทันทีตอนนั้น
เหมือนกับเรา ใช่เหมือนกับเราอุ่นอาหารอย่างนั้นใช่ถูกต้องครับ
อุ่นอาหาร โอเคครับ
โอเคครับ
น้ำมันร้อนๆเลยนะฮะคุณผู้ชมกุ้งคลุกแป้งอย่างนี้นะครับลงทอดได้เลยครับ
ถ้าเราซอกระหว่างที่เราทอดเนี่ยทอดสุก100%เลยอันเนี้ยพร้อมทานได้เลยแต่ถ้าเกิดเราทานทำแล้วสำหรับเตรียมงานเงี้ยเราอาจจะทอดเผื่อไว้ก่อนแล้วเราก็พักเอาไว้พอหลังจากนั้นเราก็จะเปิดน้ำมันใหม่
ครับผม โอเคครับ ตัวกุ้งทอดนะครับเราได้กรอบๆแบบนั้นนะครับเราพักไว้ก่อนตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของตัวแอปเปิลกัน
ครับ ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ตัดรสกับตัวกุ้งถูกไหมครับ chef แน่นอนนะครับแบงแบงชิมนะฮะก็คือจะเป็นตัวสลัดครีมหรือมายองเนสนะครับสัดส่วนครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตามที่เขาฮิตกันเนี่ยก็คือจะเป็นซอสศรีราชา
ครับ ครับ
แต่อย่างที่เราบอกไปว่าวันนี้เราอยากได้กลิ่นอายของความเป็นไทยดังนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่เลยภูมิใจนำเสนอน้ำจิ้มไก่ตราโลโบนะครับอันนี้ก็เอามาทำแบงแบงได้เหมือนกัน
ได้
จะได้กลิ่นอายแบบไทยๆด้วยเนาะที่สำคัญผมชอบขวดของโลโบมาก มันบีบแบบเนี้ยปื๊ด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 เลยนะฮะโอ้โห คือมันมีความหวานหวานเค็มๆเผ็ดๆนะ
ฮะ
ที่ชอบคือมีแบบว่ากลิ่นกระเทียมมีกลิ่นอะไรกำลังดีจิ้มอะไรก็อร่อยนะฮะนี่แป๊บเดียวได้ออกมาแล้วและอย่างที่บอกไว้นะครับว่าแอปเปิลของเรานะฮะก็จะเอามาคลุกกับซอสนี้ด้วยนะครับทีนี้ผมมีคำถาม chef เลย
ครับ
ผมชอบกินแอปเปิลมากนะแต่ปอกทีไรอ่ะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเขาก็คล้ำเขาก็ดำแล้ว chef ได้ออกมาหั่นเต๋าแบบนี้ดูสดดูสวยดูน่ากินยังไงนะครับ
ฮะ
chef อันนี้
จะไม่ให้ดำใช่ไหมเราก็จะบีบมะนาวใส่ลงไป
ครับ ใส่ลงไปที่ตัวนี้เลยเหรอ
ฮะมันจะมีสองส่วนที่เราทำที่อาจจะน้ำโบหนึ่งแล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปแล้วก็หั่นแอปเปิลเนี่ยใส่ลงไป
โอเค
เพื่อไม่ให้มันดำ
ก็คือตอนหั่นปุ๊บก็แช่น้ำแล้วในน้ำนั้นก็มีน้ำมะนาวด้วยนิดนึง
ครับแล้วก็เราหั่นอย่างนี้เสร็จแล้วบีบมะนาวแล้วก็
คลุกเคล้า
ทำให้เขามันก็จะทำให้เหมือนกับเราไม่ต้องไปให้ แอปเปิลเนี่ยไปชุ่มน้ำมันก็แอปเปิลไม่ดำเหมือนกัน
ไม่ดำเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมสะดวกแบบไหนแบบนั้นเลยแต่นั่นคือเทคนิคที่
ครับ
chef ประจวบบอกว่ามือโปรเขาทำกัน
ครับ
ให้แอปเปิลของเราดูสดแล้วก็น่ากินแบบนี้แหละครับ
ครับ
นี่อ่ะได้แบบนี้ปุ๊บซอสของเราได้แล้ว
ฮะ
แอปเปิลหั่นเต๋าแบบนี้นะครับลงไปคลุกเคล้าได้เลยครับนี่ ครับ ได้ตัวแอปเปิลซอสตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคลุกกับกุ้งที่เราทอดกรอบๆนะครับแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะฮะคุณผู้ชมกับเมนูแบงแบงชิมแอปเปิลนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับและนี่คือขั้นตอนการเสิร์ฟนะฮะต้องบอกว่าเราจะทำแบบนี้ก็เฉพาะตอนเสิร์ฟถูกไหมครับเพราะว่าเขาจะได้ทานแบบกรอบๆ
ใช่แล้วก็เสิร์ฟได้เลย ฮะ
แล้วก็อร่อยๆด้วยนะครับอ่ะขั้นตอนแรกนะครับคุณผู้ชมเราก็จะตักในส่วนของตัวสลัดแอปเปิลตรงนี้นะครับลงในถ้วยผสมก่อนเนาะสักครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมแยกกันจากนั้นนะครับกุ้งที่เราทอดไว้นะครับคุณผู้ชมครับใส่ลงไปเลยนะฮะ โอเคจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันนะครับอันนี้ก็เป็นแบงแบงชิมของเราแล้วนะครับนี่นอกจากจะอร่อยแล้วมีแอปเปิลแบบว่าเพิ่มรสชาติด้วย
แล้วก็จะใส่งานิดหน่อย
มีงาขาวกับงาดำนะครับที่คั่วไว้ให้เขาหอมๆเลยนะครับแนะนำนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาทานเนี่ยมันกัดเจอปุ๊บมันยิ่งหอมยิ่งอร่อย จากนั้นนะครับจัดลงถ้วยเสิร์ฟนะครับตรงก้นถ้วยนะครับเราจะมีกะหล่ำปีฝอยนะครับรองไว้ที่ก้นนะอันนี้ก็ทานได้นะครับ
ครับก็เป็นสลัด
โอเคเลยนะครับ แล้วก็มี โรยหน้านิดนึงนะครับต้นหอมซอยนะฮะ
ครับเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงามนะครับมีแตงนะครับ
อันนี้ตามชอบถ้าเหมือนกับเราชอบสมุนไพรเราอยากจะใส่ลงไป
นี่เพิ่มได้มันก็มีกลิ่นหอมๆเนาะ
ครับ
นะครับผักชีลาวนะครับนี่นะครับเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเมนูของเท็ดดี้และก็เชฟประจวบในวันนี้นะครับแบงแบงชิมแอปเปิลนะครับ แบงแบงชิมแอปเปิลนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่ากินมากๆเลยนะครับนี่นะครับอลังการมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูจากแอปเปิลนะครับที่มีทั้งเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับเต็มไปหมดเลยนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เชฟประจวบของเราก็มาโชว์เคล็ดลับต่างๆแล้วก็เทคนิคในการทำเมนูแอปเปิลอันนี้นะครับรวมถึงตัวกุ้งด้วยนะครับให้น่าทานน่าอร่อยแบบนี้นะครับในสไตล์ของมือโปรตัวจริงนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับได้ดูอยู่วันนี้นะฮะอยากให้ลองเอาเทคนิคต่างๆแบบนี้ไปประยุกต์ใช้กันนะครับหรือถ้าอยากกินเมนูอะไรอยากได้เทคนิคแบบไหนบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเท็ดดี้กับเชฟประจวบจัดให้แน่นอนครับผม
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นานาและอาจารย์เมย์จะชวนทุกคนทำขนมชิ้นเล็ก จะบอกว่าเล็กก็ไม่เล็กนะ เป็นขนมที่อร่อย หอมแอปเปิลและกลิ่นเครื่องเทศ เหมาะกับการเสิร์ฟเป็นของว่าง แต่สำหรับมือโปรโชว์ปรุงแล้ว เรามีเทคนิคและเคล็ดลับช่วยยกระดับรสชาติอาหารแบบมือโปรมาบอกคุณผู้ชมด้วยค่ะ เมนูของเราวันนี้ชื่อเมนูว่า
Mini apple cake ค่ะ
กล้าบอกว่ามันคือมินิฉันก็ยังเขินนะ คือจริงๆไซส์เนี้ย standard cake ปัจจุบันเนี่ยคาเฟ่ส่วนมากเขาเสิร์ฟขนมชิ้นเท่านี้กัน
แต่ apple cake ส่วนมากเขาจะไม่ทำเล็กค่ะ
ใช่ ส่วนมาก
อ่า
apple cake จะเสิร์ฟเป็นทรงใหญ่เนาะ bun เนาะเป็นอะไรอย่างงี้เพราะเป็น่เค้กเนื้อโบราณหน่อย
ทรงยายใช อืม
แล้วก็เค้กแบบเนี้ยหลายคนจะบอกว่าอุ้ยทำให้อร่อยทำยากเพราะอบแล้วชอบแห้งวันนี้มีเทคนิคทำให้อบเสร็จแล้วขนมฉ่ำมากๆเลย
อืม
แล้วก็ทำง่ายด้วย มาดูพร้อมๆกันนะคะ เทคนิคการทำเนื้อเค้กวันนี้ที่เราอบเป็นชิ้นเล็กเนี่ยให้ฉ่ำหรือคุณจะเอาไปใช้กับเค้กชิ้นใหญ่ก็ได้เช่นกัน คือการทำ buttermilk แบบง่าย
อืม
ปกติ buttermilk เนี่ยมันมีอยู่จริงๆ แต่ว่าในเมืองไทยมันหาซื้อยากแล้วก็ราคาแพง่อะ่ะ
บางทีหายากใช
แต่คุณขาคุณสามารถทำของที่คล้ายๆกับ buttermilk ในราคาที่ถูกลงไปเยอะมากๆเลย เพียงคุณมีน้ำมะนาว กับนมข้นจืด วันนี้นมข้นจืดที่ใช้เป็นนมข้นจืดทีพอตแถบชมพู คุณเอานมข้นจืดเนี่ยใส่ลงไปรวมกับน้ำมะนาว แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่งคุณดูเนื้อนะ เนื้อของนมข้นจืดจะเปลี่ยนไป
อืมมันริมมาแล้วอืม
เนี่ยเดี๋ยวจะเขย่าให้คุณดู คุณดูสิ เห็นไหมเนื้อจะเป็นริมๆแบบนี้ เนี่ยแหละของดี เห็นไหมเนื้อมันขึ้นมาเป็น curd อย่างเงี้ยเป็นริมๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้เค้กของคุณเนี่ยนะคะฉ่ำแล้วก็หอมมากนี่นะ
แต่ฝรั่งเขาเรียกว่า tender
เป็นตัว tenderizer
ใช่
เป็นเค้ก tenderizer แบบง่ายนะดูดีนะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาใส่ต่อ ขออนุญาตพูดนิดนึงนะคะ ตัวของเขากระป๋องนี้เนี่ย นมข้นจืดทีพอตแถบชมพูนะคะ อร่อยหอมมันเข้มข้นถูกใจค่ะ กระป๋องนี้กระป๋องเดียวจะช่วยทำให้คุณทำอาหารได้ครบจบทุกเมนูคาวและหวานเลยค่ะ น้ำตาลทราย
เนยสดนะ
เราจะใส่ลงไปใน buttermilk เลยน้ำตาลทรายแดง นั่นนะใส่แห้งก่อนนะ
อ่าโอเค
อบเชยโอ้ยจำเป็นมากๆนะทำเค้กแอปเปิลทำเค้กแครอทไม่มีนี่เหมือนขาดอะไรไปเหมือนใส่ไม่ครบเหมือนเอ้ยใช่เหรอจำเป็นจริงๆค่ะอบเชย
แอปเปิลเค้ก อืม
ผงฟู วานิลาและเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะคะ ไข่ไก่2ฟอง เนยสดชนิดเค็ม แล้วคนทีเดียว อ่ะได้เนื้อแบบนี้แล้วค่ะอาจารย์เมย์
ต้องเข้ากันก่อนอืม
โอ้เนยอ่ะ ห้องแอร์เย็นนะเนยมันแข็งอ่ะ
เนี่ย
ถ้าเนื้อไม่เข้ากันจะทำยังไง
หยิก
ไม่ใช่
เนื้อจะไม่สวย
อ๋อไม่ใช่หยิกคนทำถามว่าถ้า
อืม
โอ้ เราถามว่าถ้าเนื้อมันแบบเกิดขี้เกียจอะเด็กที่บ้านอะเราไม่รู้อะทำไปแล้วอะแก้ยังไงอะคะ
เนื้อแน่นๆเลยมันแก้ไม่ได้เลยอะ
อ๋อระวังนะอาจารย์เมย์หยิกนะ
อืม
อ่ะเนื้อเดียวกันแล้วค่ะใส่แป้งนะคะ
อืม
เวลาทำเค้กคุณสามารถเลือกใช้แป้งได้ค่อนข้างหลากหลายจริงๆเค้กตัวนี้สามารถใช้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้ใช้แป้งเค้กก็ได้วันนี้เนี่ยนะคะเราอยากได้เนื้อเบานิดนึงเนาะ
ใช่
เราก็เลยเลือกใช้เป็นแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นค่ะแต่ปกติทั่วไปถ้าเป็นเค้กแครอทเค้กแอปเปิ้ลส่วนมากอะเนื้อโบราณโบราณจะใช้เค้กอเนกประสงค์วันนี้พวกเราสมัยใหม่อายุ
แป้งอเนกประสงค์ อืม
25 กับ 26 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้แป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเนาะตัวแป้งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีญี่ปุ่นเลยค่ะคุณขาสีขาวสวยมากที่สำคัญเนี่ยนะคะจะทำให้คุณได้เค้กเนื้อฟูเบาและที่สำคัญที่สุดที่ชอบมากๆเลยอะเราไม่ต้องร่อนก่อนใช้ดีมากอ่ะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บอ่ะก็คนซ้ายคนขวาได้ตามใจชอบนะคะเค้กสูตรนี้ไม่ได้มีปัญหาว่าคุณต้องเวียนตามเข็มนาฬิกาหรือคุณต้อง
ค่ะ อืม คนด้านไหนก็ได้
คนด้านไหนก็ได้นี่เห็นไหมเขาไม่หยิกเราแล้วอันนี้
อืม
เรารอดแล้วค่ะเนื้อจะแห้งนิดนึงอย่าตกใจเพราะหลังจากใส่แอปเปิลลงไปแล้วเนื้อจะเหลวขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันมี moisture อยู่ในเนื้ออ่ะอ๋อเมื่อกี้ลืมถามขอถามแทนคุณผู้ชมหน่อยทำไมถึงใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายใดๆทำให้เขาหอม
น้ำตาลทรายแดงจะช่วยทำให้เค้กสูตรนี้หอมยิ่งขึ้น
ใช่
โอเคอีกหนึ่งเคล็ดลับนะจ๊ะได้อย่างนี้เสร็จแล้วค่ะอาจารย์เมย์ค่ะ
โอเคแอปเปิลหั่นเต๋า
เนื้อแอปเปิลหั่นเต๋าเขียวเหลืองแดงมีผลไหมคะ
ได้หมดเลยสมมุติเขียวใช่ไหมเราจะต้องไม่ต้องแช่น้ำเกลือ แต่สมมุติแดงเราก็ขอแช่เพราะเขาจะไม่ดำ
แช่เพราะว่าเขาจะได้ไม่ดำ
อืม
คุณดูนะ เนี่ยดูดิแทบไม่มีเนื้อเค้กเลยอ่ะ
กัดเข้าไปทุกคำแอปเปิล
ใช่ไม่ใช่ว่าคำของนานาที่เป็นคำใหญ่ด้วยคำเล็กคำน้อยยังไงคุณก็ต้องเจอคุณดูสิเนี่ยทุกอนูเลยอ่ะอาจารย์เมย์ได้แบบนี้เสร็จแล้วยังไงต่อจ้าคนสวย
โอเคเอาช้อนใส่เข้าไปเต็มนี้เลย
อันนี้คือ ring
ริง
อาจารย์เมย์ทำพิมพ์แบบง่ายเข้ามาเขาอยากได้ขนาดนี้แต่ไม่มีพิมพ์มา
ใช่
support ใจเขาเขาก็ทำพิมพ์เองเลยก็คุณผู้ชมก็เลียนแบบเขาได้นะคะถ้าคุณอยากสนุกในครัวแต่ถ้าไม่มีแบบนี้พิมพ์ซิลิโคนพิมพ์อะไรก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้หมดเลยใส่ลงไป
อืม
แบบนี้นะคะ
ลงเดี๋ยวกดเข้าไปนะ
ได้
อืม
มามีเอาเต็มใช่ไหมคะ
เกือบเกือบวันนี้จริงๆนี่โอเคแล้ว
enough
more than enough
นี่นะคะ
ค่ะ กดเข้าไป
หลังจะได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะกดเขา หลังจากเกลี่ยเสมอกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์เมย์จะมีแต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เมย์จะเอาตัวแอปเปิล slice คือเขาบอกว่ามันได้หลาย
อืมใช่ แอปเปิลใช่ ใช่แต่ง
texture เวลาเคี้ยวมีทั้งแผ่นมีทั้งก้อน เรียงเป็น flan นะสี่นะ
อืม ได้
อย่างนี้นะคะ
อืม
โอเค โอเค
พยายามกระจายให้ออกนะ เพราะจุดประสงค์
เดี๋ยวไม่สุกอ๋อขอโทษนานาเข้าใจแล้วอาจารย์เมย์เขามีอีกหนึ่งเคล็ดลับคุณผู้ชมค่ะที่อาจารย์เมย์เขาพยายามจะบอกนานาให้กระจายตัวแอปเปิลออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจารย์เมย์เขามีเทคนิคค่ะเขาบอกว่าเวลาอบเค้กชิ้นเล็กแบบนี้เราชอบเจอปัญหาเนาะคืออบเสร็จแล้วหน้าเค้กจะนูนขึ้นมา
อ่า อืมจุดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเราอยากให้เค้กของเราเรียบสวยเนี่ยนะคะนอกเหนือจากการคุมเรื่องไฟเนี่ย
อืม
คุณแค่เอาตัวแอปเปิลวางแปะหน้าข้างบนแค่นี้ขนมเค้กของคุณเวลาขึ้นมันจะขึ้นมาเท่ากัน
ทับเข้าไปอืม เท่ากัน
แล้วมันจะสวยมากเลยเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะจ๊ะ ระหว่างรอเค้กเข้าเตาอบเราจะมาทำ crumble กัน crumble คือเหมือนเนื้อคุกกี้
ใช่
สูตรนี้ใส่ถั่วก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่คุณวันนี้ทำแบบ Original Plain One ให้คุณดูเลยเราจะใช้ตัวแป้งสาลีทำเค้กตราริบบิ้นเช่นเดิมถุงนี้ทำได้ทั้งเมนูเลยใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเราจะเคล้าแป้งของเรากับตัวน้ำตาลทรายแดงพอเขากระจายตัวแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเราจะใส่ตัวเคล็ดลับเลยใช้ทีพอตข้นหวานใส่ลงไปในนี้เนี่ยจะช่วยให้เนื้อของ crumble เราเกาะกันดียิ่งขึ้นแล้วก็กรอบกรอบเลยค่ะตัวทีพอตข้นหวานจะช่วยเพิ่มรสชาติและความเข้มข้นหวานมันไม่ว่าจะเป็นเมนูขนมหวานหรือเครื่องดื่มใส่ทีพอตแล้วอร่อยแน่นอนจ้ะ เนยสดชนิดเค็มนะจ๊ะ แบบนี้เสร็จปุ๊บ
บี้เลย
บี้ส่วนผสม
อืม
สังเกตว่าได้ที่แล้วคือบี้จนกระทั่งตัวเนยอะค่ะกระจายตัวหมด
หายหมดอืม
ใช่แบบนี้ เอาล่ะเราจะหยิบ crumble ขึ้นมาจากอ่างผสมอาจารย์เมย์บอกให้กำก่อนเนี่ยการได้ที่แล้วคือเนื้อต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็กระจายตัวปล่อยลงไปในถาดที่มี silpat นะคะคือแผ่นรองเนี่ยค่ะเนื้อ crumble จะเป็นแบบนี้โห super easy
ใช
แล้วก่ลิ่นตรงนี้คือหอมน้ำตาลทรายแดงกับมีกลิ่นนมๆหน่อยนะโอ้ย น่ากินน่ากินมากๆแค่นี้ก็รู้แล้วว่าอร่อย อ่ะอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวก็ไปอบนะ150ประมาณ15 นาที
หลังจากอบนะคะจนกระทั่งส่วนผสมเย็นจะกลายเป็นแบบนี้
กรอบอืม
เวลาเสิร์ฟเนี่ยนานาเองเอาแอปเปิลสดใส่เพิ่มเข้าไปด้วยเพราะอยากให้สีมันดูสดใสมากยิ่งขึ้น มินิแอปเปิลเค้กของเราสองคนเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะเมนูนี้ตักเข้าไปหอมฟุ้งแล้วก็ได้เนื้อแอปเปิลทั้งแอปเปิลชิ้นโตๆที่เป็นแอปเปิลสดเนาะแอปเปิลสไลด์แล้วข้างในก็มีเนื้อแอปเปิล chunk เป็นชิ้นๆด้วยโอ้โห สุดยอดแอปเปิลน่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้สูตรอาหารอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกพวกเราได้นะเรามีเมนูอาหารแบบมือโปรรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยล่ะค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะติดตามรายการมือโปรโชว์ปรุงนะคะรายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งการทำอาหารแบบมือโปรค่ะที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ง่ายๆอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงนะคะที่ช่อง
7 HD ค่ะ
วันนี้นานาและอาจารย์เมย์หมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เมนูของเราเป็นหมูกรอบกับซอสมะม่วงชิลลี่เป็นเมนูจากผลไม้นะครับที่เราสามารถหาทานกันได้ง่ายๆเลยนะครับ
พุดดิ้งช็อกโกแลตมะม่วงของพวกเรานะคะทำง่ายแล้วก็เทคนิคเยอะแยะเลยรับรองว่าคุณจะได้พุดดิ้งช็อกโกแลตที่อร่อยเนื้อเด้งดึงทุกครั้งเลยล่ะถ้าอยากเป็นมือโปรต้องดูมือโปรโชว์ปรุงที่ช่อง 7 HD นะคะ